นี่มันราชาราชินีแห่ง FreeFire ประเทศไทย
ไม่อย่ามาแหย่มกับราชาไง
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oppa Esport และแน่นอนครับคนวันนี้เราอยู่กับเกม FreeFire เหมือนเดิมตามคำเรียกร้องนะครับ EP 2 แล้วก็อยู่กับคู่หูสุดแกร่งของผมนะครับบีเบล
คนเดิม
ตา
คู่หูมีอยู่
บีคนเดียว
คนเดียวทุกเกม
<laughs> ทุกเกมจะมีแค่บีเบลคนเดียวนะครับ EP 1อ่ะบีเบลเขาทำแต้มไปดีมากนะทุกคนเขาแบบเลขสวยมากเขาฆ่าไป0ตัว
ใช่ รอบนี้ต้องได้สักตัวแล้วแหละ
รอบนี้ขอ1ตัวนะถ้าไม่1ตัวไม่ให้กลับบ้าน
กลับบ้านไม่อยู่แต่บ้าน
<laughs> รอบหน้าเอาเบลมาขังที่บ้านพี่เดี๋ยว ถ้าเบลยิงไม่ได้เบลไม่ต้องกลับ
เราก็คือแบบเล่นจนตาดำทั้งคู่อะ
ใช่
ไม่ได้นอนเพราะเบลไม่ได้คิว
<laughs> นี่เขาบอกว่าเขาว่าจะดูว่ามีคนเล่นไหมให้กดยกไฟขึ้นครับ ถ้าเกิดไม่ยกไฟแปลว่าเป็นบอทชูไฟขึ้นโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเพลงได้อยู่นะ
ไปตื้อกัน
แต่ชุดเบลโคตรเหมือนบอทอะ
เชื่อพี่เติมสักหน่อย เติมสักนิดหนึ่งเก่งขึ้นนะ
อุ้ยเติมไส้กรอกไปเยอะเลยเนี่ย <laughs>
เก่งขึ้นนะ มาส่งของขวัญได้ป่าวถ้าส่งได้อย่าพี่ส่งให้เลยเนี่ย
คนจริง
พี่อะสัน
เอ้ยเดี๋ยวนะแต่ทำไมเบลโดดทุกเกมเลยเนี่ยฮะ
กิวเซินเจิ้น นั่นดิ
พี่ทัดโดดแล้วกัน
โอเค นี่ไปลงที่หนักๆนะหนักๆเลย
โอ้ ลงปุ๊บตายปั๊บวะนะ
ไม่หรอกระดับพวกเราแล้วมีคนว่าหวา
ถ้ามีคนคือเราจะเห็นปะ
ใช่ก็จะเห็นเขาโดดอุ้ยมีหนึ่งคนทั้งบนแต่น่าจะไม่ลงตรงนี้หรอก
มันอาจจะเห็นเราแล้วก็อาจจะกลัวก็ได้นะแล้วก็แบบเปลี่ยนที่
นั่นน่ะสิแค่เห็นชื่อพวกเราก็แบบต้องหนีนะครับพวกเราคือราชากับราชินีแห่ง FreeFire
ใช่เห็นชุดพี่ทัดเขาก็หนีแล้ว
ใช่เดี๋ยว <laughs> คนอื่นเขาชุดโหดกว่าพี่นะ
ชุด แบบชุดดูโหด โหนี่เบลเก็บปืนเอาอะไรมานี่
ปืนอะไรนี่พี่ไม่ได้ปืนเลยอะ
คือแบบ
<laughs> โคตรเกลือ เฮ้ยคนเบล มาข้างหน้ามาข้างหน้ามีคน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ในบ้านมีคนเหรอ โอเค
น็อกสิครับ
มันโดด
ดอกเดียวตายเลย
มันโดดจากตึก
พี่ฆ่ามันละ โหดปะล่ะ
สุดยอด
แน่นอน
คือตอนนี้น้องยังไม่มีกระเป๋าเลย
เดี๋ยวช่วยหา ปืนแบบเกลือมากเลยที่นี่
เบลเจอคนพี่ทัศน์
ฆ่ามันเบล เบลได้หนึ่งคิวเบลทำได้
โอเค มันหนีไปแล้วอ่ะมันหนีอ่ะใจมันไม่สู้อ่ะ
อ้าว <laughs> เฮ้ยพี่เจอละ ตาย กระสุนปืนหมดเฮ้ยในบ้านพี่มีกระเป๋านะข้างล่างข้างบันได มีกระเป๋าอยู่ในที่สุดเบลก็ได้กระเป๋า
จริง
เบลเหมือนมาช้อปปิ้งอ่ะไม่ได้มาฆ่าคนอ่ะเบล
ใช่แล้วเบลเหมือนมาช้อปปิ้ง
เฮ้ยเจอคน ตามมาตามมาตามพี่มาตามพี่มาสองคนสองคน
เฮ้ย
นี่ไหนวะเข้าบ้านนี้แน่เลย
อุ้ย
เฮ้ย
มันยิง
ตลบหลังมาตลบหลัง
มันยิงจาก
หลังมีอีกตี้ โอเค
มันมาจากไหนเนี่ย
นั่นนี่มาจากไหนวะฝั่งนี้ฝั่งนี้มีมันหายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้พี่เห็นวิ่งมาสองตัวมาค้นที่นี่กัน
มันตาย
เบลฆ่าได้กี่ตัวละ
มูน
เบลพี่ไม่ให้เบลนอนจริงๆนะ
อุ้ย
ถ้าเบลฆ่าไม่ได้สักตัวหนึ่งพี่จะไม่ให้เบลบนนอนวันนี้
เดี๋ยววิ่งไล่ฆ่าเลยเอาเคียวฟัน
จะคอยดูอย่าตายนะเคียวฟันเนี่ยเอ๊ะคนมันอยู่ไหนกันหมดวะเฮ้ยเจอ
ตรงไหน อยู่ตรงไหนอะตายแล้วเหรอ
ข้างๆบ้านยังเฮ้ยมันหนีไป
มันอยู่ข้างบ้านเราเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ตายละ เฮ้ยเราไปอยู่ที่สูงๆดีกว่าเรามี sniper ทั้งคู่นี่ใช่ไหม จะได้ดักยิงมันกันอ๋อเครื่องบินเฮ้ย
ใช่ ไม่ป้อนวะ
เอ๊ะทำไม sniper มันไม่แรงเลยวะ เจอคนมาเบล โอ้ตายเลยเฮ้ยยิงไกลๆก็แรงนะ sniper เฮ้ยเบลข้างขวา เห็นปะ <laughs> เบล
มันหลบอยู่ในบ้าน
ไม่นอนนะเบล
คือเบลชินกับแบบกฎของไส้กรอกอะ
เมื่อกี้เบลเจอตัวไหนอะมันยังไม่ตายใช่ปะ
มันอยู่ข้างหลัง ปะอุ้ยมันมาจากบ้านอะ
โอเคตายแล้วหนึ่ง
ใช่ปะ ฝั่งตรงข้ามไม่มีใช่ปะ
ไม่มีนะ เฮ้ยเจอละเบลบ้านนี้บ้านนี้ ข้างในบ้านนี้เลยทิศ300มันไม่ออกมาว่ะเราไปล่ากันอ๋อถ้ามันกำลังยิงกับเพื่อนอยู่ โดนแน่ คุณมาผิดที่แล้ว
ก็จะไปยิงมันใกล้
นี่มันถิ่นเรา
ๆเฮ้ย airdrop ตก
ไหนไหน
ตรงเบลแต่ว่าจะโดนฆ่าไหมไม่รู้วิ่งไปก่อน โอ้ ไม่เหลือ
โอ้โหไม่ตายเลยไม่โดน
ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ
เบลเก็บมา
มันยิง เบลยังไม่เห็นมันเลยว่ามันอยู่ไหน
เอา
มันยิงมาจากไหนวะ
ยุงกัดประดาจึกจึก
มันยิงใส่เบลนะแต่เบลไม่รู้ว่ามันยิงจากตรงไหน
เราต้อง
เอื้อ
ดูวิธีเอ้า
เอื้อ
แอบไว้แอบไว้เดี๋ยวพี่ไปช่วยไว้
เฮ้อ นี่เจอแล้วหนึ่ง เย้เบลคิวแล้วพี่ทัศน์
จริงปะเนี่ยสุดยอด พี่เบลคิวได้แล้วทุกคนในที่สุด
คิวได้แล้วครับ
ในที่สุดเบลก็จะได้ไปนอนสักที อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเฮ้ยพี่โดน
เฮ้ย มันยิงมาจากบ้านอะ เฮ้ยเจอแล้วพี่ทัศน์พี่ทัศน์ข้างหลัง มันวิ่งอยู่ตรงหญ้า
ฆ่ามัน
โอ้ยแป๊บนึงนะโอ้ยเรากดไม่ชินอะ โอเคมันตายละ เบลข้ามมาแล้วพี่ทัศน์
สุดยอดฆ่าสองก็ดิ
ได้
สุดยอด
ภูมิใจ
เฮ้ยและ airdrop มีของดีไหม
อืม นั่นน่ะสิ เบลยังไม่รู้สึกว่าได้ของดีมา
โอเคตอนนี้อยู่ในกลางวงนะเฮ้ยก็ของดีเฮ้ยใครยิงวะ
น่าจะที่เดิมปะ พี่ทัศน์เจอแล้วเหรอ
ใช่ใช่ในบ้าน
มันตายยัง
โอเคล้ม มีเฮ้ยเบลข้างในตัวหนึ่ง W เนี่ยเบลเนี่ยเห็นแผนที่ปะพวกแผนที่มันจะมีลูกศรแดงๆขึ้นในแผนที่อ่ะ
แผนที่
แต่ว่ามีคนยิงกันใกล้ๆเราใช่
อ๋อเหรอ อ่า
เมื่อกี้มันยิงกับใครไม่รู้ตรงเนี้ยพี่ว่าต้องมีอีกตัวหนึ่งด้านขวาเนี่ยยิงกันนัวมีสองตัว อ๋อล้มแล้วหนึ่ง เฮ
อุ้ยมีค้นยิง
ยหลัง เออ นี่มันราชาวาชนีแห่ง FreeFire ประเทศไทย
ไม่อย่ามาแหย่มกับราชาไง
เออเฮ้ยทางขวามา ข้างหน้าเบล โอ้ยมันหนีอุ้ย มีคนว่ะเฮ้ยมันแย่งยิงไว้เมื่อกี้
โอ้
เฮ้ยโหโคตรเท่ช็อตเมื่อกี้ กระโดดยิงโดนหัวได้ไงครับเนี่ยไปมาวิ่งเข้าบ้านมัน
กดไม่ถนัดดิกดไม่ชิน
สวย โอ้โหติดกำแพง ยิงตั้งนานไม่รู้ว่าติดกำแพงเฮ้ยนี่พี่ยิงจนกระสุนปืนหมดอ่ะคิดดูดิ <laughs> เอาเรื่องอะครับ
เบลแบบกดเอ้ยกดผิดเมื่อกี้แบบจะกดยิงแบบไปกดกระเป๋า
เศร้าเลยเอาหน้า
ไม่เป็นไรเราคิวสองแล้ว
เดี๋ยวก็ ใช่
อุ้ยเสียงยิง
เอาดีครับ ตัวไหนอีกตัวหนึ่ง จริงๆไม่ต้องเล็งก็ได้นะแบบยิงธรรมดาก็ได้ แบบยิงธรรมดามันก็แบบเหมือนมันมีระบบออโต้เล็งให้อ่ะมันจะ ค่อนข้างแม่นเลย
สีแดง
เวลเด็กแค่2ตัวว่ะ
โหเราจะชนะอีกแล้วอ่ะ
น่าจะดีที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะ
อุ้ย
อีกตัวเดียวอ่ะเบลนี่เฮ้ยใช้ดาบฟันมัน ใช้ดาบฟันมันเอาเบลผมแค่ใช้ดาบ
ขอโทษ
แต่เราก็ที่หนึ่ง
มันทำจนเจ็บก็เลยแบบยิง
แค้น
เออทำจนเจ็บ
ราชากับราชินี FreeFire ชัดๆอ่ะนี่มันโอ้โห
นั่นน่ะสิครับ
เขาต้องมาจ้างเราอีกแล้วอ่ะอย่างเงี้ยเป็นไงทุกคน บอกแล้วว่าผมจะมาชิงบัลลังก์เกม FreeFire ประเทศไทยนะจำไว้เลยจำชื่อพวกผมไว้ดีเนี่ย Oppa Esport กับ Bebell นะครับจำไว้ดิใครอยากเจอก็
โอเคฮะ
add พวกเรามาตัวตัวได้นะบอกเลยว่าแบบของจริงอะครับ อย่าคนจริงก็ไม่พูดมากครับแต่เหมือนเราพูดมากทั้งคลิปเลยเนาะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> โอเคครับทุกคนถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเรานะครับแล้วก็ช่องของ Bebell นะครับ กดด้วยนะฮะ
กด subscribe ด้วยนะคะผม
แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน EP ต่อไป
แม่
ไปละบ๊ายบาย ออร่าของฉันมันแรง ออร่าของฉันมันแพง